ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้สายรุ้งกับสายฟ้าอยากให้พาไปเที่ยวครับ เหงาครับดูครับ เหงาไหมลูก เดี๋ยวให้พาเดินแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับ แต่ให้พาเดินนะครับ ไฟก็มืดแล้ว เกาะดีๆลูก เหมียวอยู่ไหนเด้เหมียวเด้เหมียว เรียกเด้เหมียวอยู่ไหน เรียกเด้เหมียว เหมียว เหมียว เหมียวอยู่ในป่าเปล่าเรียกมาดิเหมียว เหมียว เรียกดิ ไปไม่มาเหมียวไม่มา ไปไหนเนี่ยลูก เกาะดีๆเดี๋ยวล่วงหมากินนะ เอาเร็ว เรียกหมาดิเรียกหมาดิ เรียกหมาก่อนเร็ว เรียกมันดิโอ้ยอย่ากัดหู โอ้ยแทะหูแล้ว สนุกไหม นู่นเรียกสีตาดิ สีตานู่นน่ะ เรียกกันมาดิ จะไปไหนเนี่ยจะไปไหนกัน เดินเดินไปดิ ใครกระโดดลงไปอ่ะหมากัดทีนะ ว่างจัดนะครับพานกออกมาเดินเล่นนะครับ มืดแล้วนะครับนกก็ไม่ยอมนอนนะครับ อ๋อหนึ่งรอบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบเดินแค่นี้พอนะ มองกล้องด้วยนั่นน่ะ น้องชื่อสายรุ้งกับสายฟ้าครับ อายุ6 เดือนกับ8 เดือนครับ จริงๆมีสายไหมอีกตัวหนึ่งครับสายไหมเป็นคอกเทลสายไหมอยู่ในบ้านครับแต่สายไหมดื้อชอบบินหนีครับ พากันเดินหนึ่งรอบนะครับ ไม่รู้ว่านกหรือคนครับแก้เหงากันครับวันนี้ ขอยังลูก ขอยัง ขอนาพอเมื่อยแล้วนา น้องอยากนอนเปนะครับเดินมาเหนื่อย ให้ทำเปให้ขึ้นนะครับเกาะดีๆลูก สายฟ้าเกาะดีๆแม่โยกหน่อย โยกเยกเอ้ยเอาลวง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  ดูนะครับ นกก็เหมือนเด็กคนหนึ่งครับดูครับ โอ้ย สายฟ้ากัดมือเอ้ยใส่ลุงใส่ลุงอยู่นี่ใส่ลุงอยู่นี่ครับ นี่อยู่นี่ แอบกัดมือ ร้องเพลงเลยลูก
ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม